ข้าวเหนียวปั้นแข็งๆ ลูกข้าวเหนียว เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จ้ำ ข้อยมักแฮง อืม แซ่บแฮง ปังปุริเย ใจฟูมาก น้ำสุดท้ายละหมูยอ อืม ใส่น้ำจิ้มลงไป ราด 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 ราดจ้ะ มาจ้ะ อืม